นะครับเนาะในการกระบวนการที่ว่าทำไม้ผัดไม้ไผ่ ไม้เส้นอัดแผ่นอย่างเงี้ยนะ คือเราต้องถ้าเรามี C-clamp เราล็อกตัวนี้ได้ หรือว่าจะพี่ๆจะใช้บล็อกเหล็กก็ได้ ถ้าเราใช้แบบวิธีโบราณก็เป็นเอายางรัดอย่างเงี้ยนะ ยางรัดแต่ว่าต้องรัดตัวนี้ก่อนนะ รัดคู่นี้ก่อนแล้วก็รัดเข้ามาให้แน่นเพื่อให้ความบีบอัด ถ้าเป็น C-clamp ถ้าเป็น C-clamp ตัวนี้ก็ได้นะ แต่ว่าพี่ๆไปซื้อมาตัวหนึ่งก็ประมาณ100 กว่าบาทอย่างเงี้ยนะอยู่ที่เรานะ เราจะบีบนี้ก็ได้ คือถ้าเราบีบแล้วกดก็ได้มันมีอยู่2 อัน แต่วิธีที่มันไม่ค่อยยุ่งยากอ่ะ เอาให้พี่ๆเขาทำอย่างนี้นะ เอาไม้ผ่าไม้เอาไม้เศษออกมา2 อันเนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้ยางรัด ยางรัดสักเอาข้างละ2 เส้นก็ได้นะครับผม เนี่ยนะ ให้เราวาง เป็นคู่อย่างนี้นะครับเนี่ย วางให้เราวางเป็นคู่หัวท้ายอย่างนี้นะ นี่วางเป็นคู่เส้นล่างกับเส้นบนอย่างเงี้ยเสร็จแล้วพี่เอามือกดแล้วก็รัดไว้เอาสัก3 รอบนะ เนี่ย มันจะนั่นมันจะมาให้ไม้ไผ่มันดีด แล้วฝั่งนี้ก็รัดเหมือนกันผมก็รัดอยู่2 เส้น เนี่ยนะ รัด จะสั้นจะยาวก็ได้อยู่ที่ความถนัดนะเพราะว่าเพลินบ้านมันมีเศษอยู่ผมก็เอาเศษไม้พวกนี้มาทำเนาะ คือการทำอย่างเงี้ยมันต้นทุนมันจะไม่สูงมากเท่าไหร่ที่ชุมชนทุกคนเขาก็สามารถจะเข้าถึงได้นะแต่แล้วยังไม่จบนะ ให้เรา เอาพวกยางรถเก่าแหละเอามาก็ตัดแล้วพี่ๆก็ฉีกเอาอย่างเงี้ย เราทำหัวนิดหนึ่งแล้วก็ฉีกมาเลยอย่างเงี้ย การฉีก ไม่ต้องตัดก็ได้ฉีกก็ได้นะฉีกง่ายๆอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยมันจะมีเส้นมีเส้นเราฉีกไปตามเส้นของยางรถยนต์เลยฮะ ยางแบบง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมาย ได้มา1 เส้นละอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ฉีกอีกเดี๋ยวฉีกให้หมดเลยเนาะ อันนี้เราก็ใส่กาวเสร็จแล้วก็ใส่กาวด้านข้างนะครับ เราใส่กาวเสร็จแล้วก็เอามาประกบกันอย่างเงี้ยนะ แล้วการรัดให้พี่ๆเขารัดอย่างเงี้ยนะ จิ้มแล้วก็ดึงมาเลยครับ ดึง2 รอบ ดึงมา2 รอบ ดึงธรรมดานี่แหละครับเนี่ย จะเอา3 รอบก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่เรานะนี่ ถ้าเรากด มันจะไม่ค่อยมีรอยครับผม แล้วก็มัดผูกไว้ นี่แล้วก็มัดไปเรื่อยๆนี่ครับ แต่ว่าควรจะมัดห่างระยะห่างกันประมาณสัก อย่างน้อยๆก็สัก 30-40 เซนนะเราอัด กดแล้วก็วางอย่างนี้นะ นี่แล้วก็มัดเลย3 รอบก็ได้อะถ้าเชือกเรายาว นี่ ข้อยางรัดนี้ ผมว่าใช้งานได้ดีกว่า C-clamp นะ เพราะ C-clamp ผ่านไปสัก 2-3 ชั่วโมงเนี้ยเราต้องคอยมาขยับอยู่นะ อันนี้ตัวนี้อีกเส้นหนึ่งรู้สึกว่ามันจะห่างไปหน่อย อันนี้ทำแบบ ไม่ใช่โรงงานนะแบบชาวบ้านแบบชุมชนทำก็เข้าถึงได้อย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราก็เอาไปทำเป็นพวกผนัง ทำเป็น ผนังได้ทำเป็นพื้นได้อย่างเงี้ยกับไม้ไผ่ ไม้ไผ่เส้นนี้เนาะ นี่อันนี้ เราต้องทิ้งไว้ประมาณสักอย่างน้อย8 ชั่วโมงนะครับผมกับงานไม้ไผ่ ตัวนี้นะครับ ไม้ไผ่อัดเส้นนี่นะ ถ้าเราอัดด้วยกาวแล้วเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยมันก็เราอัดตัวนี้นะ มันก็จะแน่นเนาะมันก็จะแน่นแน่นคือเราไม่ต้องมาขยับละถ้าเป็น C-clamp ตัวนี้ ผ่านไปสัก 2-3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะ เราต้องคอยมารัดอีกก็ได้อยู่ที่ความขยันของเรานะเนี่ย ที่เอาจะอัด C-clamp นี่ก็ได้แต่ว่าต้องอัดประมาณสัก6 ตัวนะ แต่ว่ากระดูกตัวนี้หัวใจมันคือกระดูกตัวนี้นะครับถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้เดี๋ยวมันจะปิ้น <laughs> บ้านผมเรียกมันจะดีดหรือเปล่าครับ เนี่ยจะอัดตัวนี้ก็ได้ทำตัวนี้ก็ได้เนาะ แต่ว่าตัวนี้ก็มีความแข็งแรงความยืดหยุ่นของชิ้นงานเยอะ เยอะอยู่เหมือนกันครับผม วิธีการ ทำไม้เส้นเนาะก็เกือบจะจบละ เดี๋ยวผมจะทำเป็นที่ไปนะเนี่ยครับผม นี่ อันนี้หนา14 มิลนะครับผมที่ทำนี่เนี่ย แผ่นนี้นะครับเนี่ย ความหนาของแผ่นอันนี้ยังเสร็จแล้วเราก็เอามาขัดอีกรอบหนึ่งเนาะอันนี้ทำให้มันเอามาผ่าเอามาทำให้เป็นเส้นขนาดเท่ากันอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ผมทำอยู่2 เมตรกว่าครับ2 เมตรกว่าแล้วความกว้างประมาณ25 เซน4 แผ่นต่อ4 แผ่นต่อตารางเมตรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะลองทำให้พี่ๆเขาดูแล้วเผื่อพี่ๆคนไหนที่เอาไปต่อยอดหรือว่าชุมชนไหนอยากทำก็ลองเอาไปทำดูนะครับผมกับงานที่นี้เนาะ ไม้ไผ่สานอัดเส้นอย่างเงี้ยครับผมโอเคนะครับขอบคุณครับ